วันนี้ก็ได้ มาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ นครนายกนะครับ บ้านลุงเล็กนะครับ น้ำตกนะฮะก็คือ ใกล้กับลำธารเลยนะครับ นี่นะฮะ ดูตัวแสบบัญชี เล็กๆ อาหารเพียบพร้อมนะครับ กุ้งนะฮะ ยำ ปลานึ่ง
ของยังไม่ได้เปิดเลย
ปีกไก่ทอด นี่ครับแม่ครัว
พ่อครัวก็มี
แสนสวย พ่อครัวสุดหล่อ ขาดไม่ได้นะครับ
ไข่ไข่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ได้
พอแล้วไข่มึงแก
เฮ้ยไข่เค็มต้องอะไร เอาลูก
ได้ไหม
ลูกอ่ะเครื่องใส่เลย เอาเครื่องราดเลยคลุกเลยคลุกก่อนเลยอันนี้
ไข่เยี่ยวม้ายังไม่จัดเลย
อันนี้คลุกก่อนเลย
หืมอร่อย
เอาช้อนทิพย์
อุ้ยถ่ายรูปก่อน
เอาไข่น้ำเลย
ส้มตำตำเอง
ไม่ต้องใส่กุ้งสดแล้วมั้ง
ส้มตำอะชอบตำเองไม่ชอบกินฝีมือ
อะไรไหนกุ้งสด
ส้มตำ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
มองน้องกล่องมองกล้องหน่อย
ยำ
ไหนอ่ะ
อันนี้จะราดยังเนี่ย
ครับมีใครสั่งอาหารไว้หรือเปล่าครับ
ฮะ
มีค่ะ
ไม่ไม่ไม่ จะราดยังเนี่ย
ได้เร็วด้วย
เอาข้าวผัดออกมาข้าวผัด
ในถังก็มีนะน้ำจิ้มมาลูก เอาหน่อย
มองสองตัวมั่งนะมองสองตัวมั่งนะ
จิ้มมอง
นี่วันนี้ฝีมือเจ๊ลุง
เขามีที่แรกตรงตรงที่ขายอาหารนะเขามีที่แรกเดี๋ยว
สั่งสั่งแล้วสั่ง
ฝีมือเจ๊ลุงลุยเองเลยนะครับ
สั่งเรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อย
เอา
พี่นัท
ไข่มันยังไม่ได้ที่